สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะจ๊ะทุกคน หนาว ป้าจะไปช้อปปิ้งสักหน่อยเนาะ อากาศเย็นแบบนี้ เห็ดก็ไม่มีให้เก็บแล้วนะจ๊ะ ต้องไปตลาดนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะไปตลาดแล้วนะ ไปแล้ว ไปตลาดก่อนนะจ๊ะ ก็มาถึง ก็จะถึงตลาดแล้วนะคะทุกคนจ๋า ใกล้แล้วนะจ๊ะ ดูอากาศสิ หนาว หนาวมากๆ ถึงแล้ว <laughs> หาที่จอดรถก่อน ตรงไหนเนาะ เวียนหัวเลยพ่อใหญ่ขับรถนี่ <laughs> เอ้ย ถึงแล้วจ้า
จะวิ่งใส่ Vill du ha detta? Eller detta? Vit?
นี่ก็จะเป็นเค้กนะจ๊ะทุกคนจ๋า
Okej.
เดี๋ยว
Köpa två.
อยู่คันดูแดด เฮ้ย เจอแล้วจ้า นี่ไง <laughs> หาตั้งนาน ขนมจีนนะคะทุกคนจ้า ตรงนี้ช่องนี้ก็จะเป็นขนมจีนเนาะ ป้านุชก็จะกินขนมจีนแบบนี้นะ ขนมจีนแห้ง เดี๋ยวป้าจะเอาไป2 ถุงเลย หากว่าจะได้เนาะโอ้โหเดินตั้งนาน เอาไป2 ถุง ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารไทยๆเนาะนะคะทุกคนจ๋า นี่ผงสเต็กนะคะ มีผงสเต็กมีขนมจีนแห้ง แล้วก็มี เนี่ยอาหารกระป๋อง ป้าก็ต้องกินแบบนี้แหละข้าวโพดกระป๋อง ถั่วงอกกระป๋อง หน่อไม้กระป๋อง
ผัดไทย
<laughs> ผัดไทย เด้ที่จะแห่ผัดไทยเด้
ผัดไทยผัดไทย
<laughs> ผัดไทย <laughs> เดี๋ยวชอบกินผัดไทยนะ ทุกคนจ๋า เจอของทุกอย่างแล้วนี่
This also
ตรงนี้เพราะว่าวันนี้เขาจะเปิดเดี๋ยว วันนี้เขาเปิด วันที่2แล้วนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าไฟไหม้ก่อนนั้นไฟไหม้เนาะเพิ่งจะเปิดเมื่อวานกับวันนี้ ป้านุชก็เลยเข้ามาดูมาซื้อของ ได้ของถูกใจมากเลยวันนี้ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าสวัสดีจ้า